สวัสดีครับมาผมกับช่องเสือหลายลาซานอีกแล้วครับผมมื้อนี้สิพามากินปลาสาครับมาพาวันแหนะครับพี่เจ๊กอุ่งเจ๊กอุ่งสวัสดี เอฟ ซี ช่องวินนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่าสิได้ปลาพ่อไปต้มบ่ครับ
รักแยงไปมื้อนี
ครับตามมาครับผม้มาวันแหเด้อยำแรงตัวนี้น่าจะหกโมงอะไร
โอ้นี่เลยหมองมันขาดผูกไว้บ่นี่
เบิ่งเบิ่งแต่ละองค์อ่ะเป็นสิเป็นตาได้กินบ่
ไฟไปผูกให้มันขาดธรรมชาติแล้วไปผูกผูกแล้วมากิน
<laughs> ขาดธรรมชาติ
หมาออกบ่ตี
มันบอก
ครับผมมาติดตามกันครับผมนี่กำลังสีแหแหลกพ่อใหญ่มี่บอกว่าสีวานโชว์เด็กหน่อยให้เด็กหน่อยมันเบิ่งครับว่าสิได้บ่แหแหลกติดตามครับ มาครับเอาเลยแหแหลกครับ โอ้แตกงามครับผม มึงเด้อพ่อใหญ่มี่กับเจ๊กอุ้งสิได้ลงนะครับ มาติดตามรับชมกันครับ มามามาแหกันลงไปแล้ว ลงลงลงพ่อใหญ่มี่ลงลง
ไปยังร้อยพูด
แต่ไม่รู้ได้ก็แหมัน
เฮ้ยมึงได้ไปกินให้มันบ่
ใหญ่มี่ใช้เดียวแล้วครับ
โอเคครับติดตามรับชมครับ
สิได้กินบ่ครับ
ไหน
มาติดตามรับส่งนะครับ
โอ้มันต้องวัดทั้งพูดตัวนี้
เย็นเจี๊ยบครับพ่อใหญ่มี่ว่าเย็นเจี๊ยบครับผม
โอ้แหกูยกพูดหอนแหแล้ว
โอเคครับผม
กูใส่ตีนตัวเอาดอก
เอาสีห้าวบนบนได้งุ่มเลยครับสีห้าวเอาเด้อพี่น้อง
มึงขึ้นไปตะพูดมันสิตื้น
มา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 เบิ่งน้ำกัน
อันนี้บ่ไม่โค้มึงขุดนี่
กูมาสักที
หม้ออาทิตย์อุ้งมันขุดบางนี่นี่เห็นบ่มันเห็ดโคโค่กับมันเห็ด
ผมติดตามรับชมครับว่าสิได้บ่ได้
นี่ของอาทิตย์อุ้งมันขุด
สิพ่อได้เลียบ่พี่น้องอย่าซูมไปไกลๆเบิ่ง
จอมกูก็จะจุดใส่ จอมใส่จอม
<laughs> มาเล่นน้ำกินเหล้าซื่อๆบ่นี่พ่อใหญ่มี่นี่มื้อนี้
มันหาบ้อง
เนาะเจ๊ก
บ้องเฮ็ดที่ไหนมึง
ภาพของเราก็บันทึกตลอดนะครับ ว่าจังได เอฟ ซี ทักทาย เอฟ ซี เด้อเบิ่ง
ว้ายกูหามึงเฮ็ดที่แรกว่าพอ
โอเคครับผมเบิ่งเรื่อยๆครับ
มึงเบิ่งแผลมันมันขึ้นไปแบบไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วครับ
เออ
บ่ได้งมเลยพี่น้องมันค่ำแล้วพุ่นเบิ่งพระอาทิตย์ก็สิตกดินแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
ไปอีหุ่นแล้วทีนี้
เอามา มาเบิ่งน้ำกัน
กูหาวอยู่นี่แหละ
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องห้าวแล้วห้าวแล้ว เป็นตาได้ตุ่มบ่
เจ้าของสาเดินนี่เด้อ
ติดตามครับ
อืม อืม
ประแดงบนนะครับหรือนาบนลุงบนนี่ของเรานี่เองนะครับ
ของแท้
นี่อยากให้ลงน้ำ เอฟ ซี อยากให้ลงน้ำคือบ่ลงแน่นี่ นั่งเฝ้าขวดครับพี่น้องนั่งเฝ้าขวดยาดอง มามาเบิ่งมาเบิ่งมุมนี่นะครับ อยู่สามมีปลาบ่ตา
มีครับมีแต่โตชโดชโด
บ่ แม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามชมเลยคน
อ่า
ต้นน้ำจะเอาขึ้นมาได้
เขา
ให้ได้กินบ่พุ่นแล้ว
บอกเขาไทย
นั่นนี่ดินแล้วดินแล้วดินแล้วพี่น้องยกแหขึ้นมาแล้ว
พูนขึ้นไปฟังพูน มันตื้น
ไปไปให้เดี๋ยวตามไปเบิ่งอีกฝั่งพุ่นครับพุ่นเดี๋ยวตามมาครับ โอ้พอได้กินอยู่พี่น้อง ปลาคออยู่ครับนี่นี่นี่ตัวหนึ่ง แต้มแรกครับแต้มแรกของเฮานะครับ นี่ได้มีอีกอยู่นี่
โหใหญ่เลย
ปลาขาวครับปลาขาว
มามาจับอะไรโคตรเปล่าแล้ว
โคโคโค
แต้มแรกแต้มแรกครับแต้มแรก
โคนะครับทุกคน
<laughs> ได้ได้ได้โซ่เบิ้งอะไรโซ่เบิ้งจับเป็นบ่อยู่
มุดน้ำเย็น
นี่ กดแหก่อนพี่น้อง
นี่ครับ
ปลายังนี่ครับ ปลาขาวบ่
ปลาขาว
โอ้ปลาขาวเด็กน้อยมาปลดปลาช่วยตามีนะครับนี่
โอ้
<laughs> ฉีกแหอย่าว่าฉีกแหเลยเว้ย รอบแรกได้ตัวสองตัวนี่นะครับมึงแหที่สองนะครับ
มาแล้ว
เฮ้ยตกตก
มันเบิ้งเบิ้ง
เอาพ่อต้ม เป็นกับแกมพ่อกับเข่าบ่ต้องอยู่
เฮ้ยไอ้คอไอ้คอ
จับใส่ปะ
ใส่ถุงใส่ถุงไปใส่ถุงไปใส่ถุงไป
อืมคอเหรอคอ
โอเคครับผมติดตาม
คอมึงอย่าห้าว เดี๋ยวมึงได้
ผลงาน ห้าวเอาเลยครับบ่ได้งมมือนี่ ตามรับชมครับผมโชว์เองนะครับ
จิกขอ
จับอันไปเด้อ
มาแล้วครับ เบาๆนะครับโอ้โห สวยงามนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง
จับได้อยู่ทำบ่ของเนี่ย
เบิ่งตาบนครับได้ที่แล้วย่านจะตกสระเด้อทางผุนเด้อ ได้เฮาสิพาไปเบิ่งผลงานนะครับผมไปเบิ่งฟังผลครับสิยางออกไปเนาะติดตามมามาครับตามมาไก่มีลงเหมือนเดิมนะครับ เบิ่งนำกันครับ
วัน ฟังสิของถือสิปานเตี้ยฟังนี่
ว่าสิได้บ่ได้ครับแหที่สองนะครับ มันสิมืดหรอครับบ่ได้บ่มีหยังมาเลย ว่าสิได้บ่ได้ครับวานห้าวแล้วครับมื้อนี้บ่ได้งมครับเวลามันจ่อครับ เอาแค่สองสามแหพ่อได้ต้มครับผมติดตามรับชมครับ
อย่ามาพ่อได้พ่อได้แก้ม
อ่า อ๋อเจ๊กอุ้งดึงแล้วครับ
ดึงช่วยไหม
เอ้ยสิดึงไปซอยหยังมันบ่ได้นักปานนั้น มาติดตามรับชมครับ ผลงานแหที่สองของเฮาสำหรับมื้อนี้นะครับผมครับผม มาดูกันเลย เป็นยังไงครับมาเบิ้งครับ
ปลาขาวปลาขาว
ใสใสโอ้ เอาหมดแหละนี่เอาหมดเลย ปลาคอบ่ได้ครับได้ปลาขาวครับกับปลาจิเดือด มาได้มาสามตัว รอบนี้ได้น่าจะได้สามตัวครับ
จับสูงจับสูงตอนอะไรถึงเนี่ย
อันนี้เอาไหม
มาเบิ้ง
อันนี้อัน
รอบสุดท้ายนะครับมื้อนี้เอาแค่พอต้มนะครับพอสดน้ำ เป็นของแก้มซื่อๆนะครับ แหที่สามอัพไปแล้วครับขามฟังนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆน้ำกันครับผมตามมาครับผม อันนี้แหเปิดฟังกันนะ หวานแหเปิดฟังตอนนี้เรากำลังห้าวขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ
นี่วัน ฟังแล้วลงน้ำยาก
อืม ตามรับชมน้ำกันครับสุดท้ายแล้วครับไปหาต้มแล้วครับ ต้มสดน้ำ เนื้อบ่ต้องการหลายปันใด น้ำหลายๆสดห่อนๆครับผมติดตามรับชมครับมากำลังสิดึงขึ้นแล้วครับผมโอเคครับผมติดตามเดี๋ยวมา
ปลาขาว
ก็ต้องลุ้นไว้ไหมไปไปไปเรื่อยไหม
รับชมถึงบกเลยเรากันครับผม
พอแล้วมันได้กินกันได้กินแหละ
จะได้กินก็ได้กินแหละสุดท้ายแล้วหนาวแล้วพะยายมีมา
ปลากีเดิด
ปลากีเดือดหนึ่งแล้วครับ
เฮ้ย
อุ้ยสองสองครับสองสาม
ไงไง
พออีก
คือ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 
ไม่คอไม่คอไม่คอ
เดี๋ยวมามาเบิ้งน้ำกันครับผม
เอ้นี่แหละเดี๋ยวเอาไปยังเอาใส่ปลดต้มตัวหนัก
นี่ครับผมมาเบิ้งนี่
ยกไปไหนเก็บสูงไป
เขาเอาไปกินสองยี่สิบสามสิบโลหรอเขาว่านี่มีแต่รุ่นนี้แหละครับ ต้มสดห่อนๆโอ้สู้เลยเบิ้ง
โอ้ โอ้
นี่จับกระบุเป็นเว้ยเด็กน้อยนี่
จับไปนะครับแต่ไม่
จับจังสันมันก็บ่อยู่หรอก
นี่สีสวยมาก
เอ้ยสีสวยมากขึ้นนะ
ไหลเรือลง
โอเคครับเอาใส่เอาใส่เอาใส่
รู้ตัว สองตัวอยู่นะ แค่สองตัว
เห็นมันหลุด
ได้ปลาคอสามตัวครับสองตัวครับรอบนี้ครับ
จริงจะซ้ำแล้ว
โอเคครับผม
สมแล้วมันเกิดเป็นพก
บรรยากาศทุ่งนา บ้านเฮาครับ นี่ค่ำแล้วครับผมหกโมงแล้วตอนนี้
ฟังอีกว่าขัน
โอเคครับผม
ฟังอีกรอบนึงก็ได้
สวัสดีครับ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกัน คลิปหน้านะครับ เห็นอหยังทายอันอหยังสิทายหมดแหละต่อไปนี่บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ